อีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำที่ถูกใจใครหลายๆคนรวมถึงผู้ประกอบการร้านขนมหวานและร้านเครื่องดื่มอีกด้วยเพราะซอสคาราเมลยี่ห้อนี้ให้สัมผัสถึงกลิ่นหอมรสชาติที่หวานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะและมีความกลมกล่อมที่แสนจะลงตัว อีกทั้งยังสามารถตกแต่งให้หน้าตาของขนมหวานหรือเครื่องดื่มที่มีความสวยงามอยู่แล้วมีหน้าตาที่สวยงามและน่ารับประทานมากขึ้นไปอีกระดับเมื่อไรก็ตามที่ใช้ซอสคาราเมลยี่ห้อนี้ไม่ว่าจะใช้เป็นท็อปปิ้งหรือเป็นส่วนผสมก็จะช่วยสร้างความเพลิดเพลินและความสุขในการรับประทานของเมนูนั้นๆได้เป็นอย่างดีเลยครับ ซอสคาราเมลสุดพรีเมียมที่หลายๆคนต่างชื่นชอบกันด้วยเนื้อซอสคาราเมลที่มีความเข้มข้นและมันวาวช่วยตกแต่งให้ขนมหวานของคุณมีหน้าตาที่สวยงามโดดเด่นและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งความเข้มข้นของซอสคาราเมลนี้ก็สามารถนำไปเป็นส่วนผสมของขนมหวานได้อย่างหลากหลายชนิดอีกด้วย นอกจากนี้บรรจุภัณฑ์ของซอสคาราเมลยี่ห้อนี้ยังสามารถเก็บรักษาได้ง่ายใช้งานได้สะดวกและได้ปริมาณที่เยอะเหมาะกับร้านค้าหรือคาเฟ่เป็นอย่างมากครับ Hershey อีกหนึ่งแบรนด์ที่ใครหลายๆคนต่างคุ้นเคยจากขนมช็อกโกแลตอัดแท่งด้วยรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของ Hershey ที่อร่อยถูกใจคนทุกวัยจึงเป็นผลให้ทางแบรนด์ได้ผลิตซอสในแบบต่างๆขึ้นมาโดยหนึ่งในนั้นก็คือซอสคาราเมลที่รสชาติเข้มข้นตามสูตรของ Hershey มีความหอมหวานมันอร่อยเข้าถึงความเป็นคาราเมลได้เป็นอย่างดี สามารถนำไปผสมกับเครื่องดื่มหลากหลายเมนูหรือแม้แต่ใช้ตกแต่งขนมหวานก็ทำให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ จากแบรนด์น้ำตาลชั้นนำของไทยที่ได้มาตรฐานสู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ซอสคาราเมลที่มีความหอมหวานมันได้อย่างลงตัวช่วยตกแต่งเมนูขนมหวานและเครื่องดื่มของคุณให้น่ารับประทานมากขึ้นและยังช่วยให้รู้สึกเพลิดเพลินกับการรับประทานได้เป็นอย่างดี และนอกจากซอสคาราเมลแล้วทางแบรนด์ยังมีซอสอื่นๆให้เลือกอีกถึง2รสชาติด้วยกันได้แก่รสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่มีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้อยู่ในรูปแบบขวดบีบสามารถใช้งานได้ง่ายพกพาสะดวกปิดมิดชิดช่วยให้เก็บรักษาได้นานขึ้นด้วยครับ ซอสคาราเมลยี่ห้อนี้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสมีรสชาติที่เข้มข้นและสัมผัสถึงกลิ่นหอมคาราเมลได้อย่างชัดเจน เนื้อซอสของซอสคาราเมลจะมีความเหนียวนุ่มละมุนลิ้นในทุกๆครั้งที่ได้สัมผัสอีกทั้งซอสคาราเมลยี่ห้อนี้ยังมีส่วนผสมของวานิลาอีกด้วยโดยวานิลาจะช่วยเพิ่มรสชาติของคาราเมลให้มีกลิ่นหอมและรสชาติที่แปลกใหม่กว่าซอสคาราเมลยี่ห้ออื่นๆและไม่ว่าคุณจะใช้ตกแต่งหน้าขนมหวานราดบนวิปครีมหรือเป็นส่วนผสมเครื่องดื่มในเมนูไหนก็ยังคงความอร่อยของคาราเมลได้เป็นอย่างดีเลยครับ หลายๆคนที่ชื่นชอบในการรับประทานไอศกรีมและต้องการเพิ่มสีสันหรือรสชาติให้กับไอศกรีมของคุณ ขอแนะนำซอสคาราเมลยี่ห้อนี้เลยครับ เพราะนอกจากจะมีสีสันที่สวยงามแล้ว ยังให้รสชาติที่เหมือนกับกำลังลูกอมคาราเมลเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าซอสคาราเมลยี่ห้อนี้จะโดดเด่นในการราดบนไอศกรีม แต่ก็สามารถนำไปใช้เป็นท็อปปิ้งบนของหวานหรือเมนูเครื่องดื่มได้หลากหลายเมนู ทั้งนี้ยังมีรสชาติอื่นๆอีกถึง 3 รสชาติได้แก่รสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ให้คุณได้เลือกอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Imperial ที่ใครๆหลายคนต่างก็รู้จักในเรื่องของวัตถุดิบสำหรับทำขนม ซึ่งซอสคาราเมลที่ทาง Imperial ผลิตขึ้นมาก็ได้ใส่ใจเป็นอย่างมากในกระบวนการผลิต ทำให้ซอสคาราเมลที่ออกมานั้นมีคุณภาพทั้งความอร่อย และรสชาติที่ลงตัว ไม่ว่าคุณจะเพิ่มรสชาติให้กับขนมหวานหรือเครื่องดื่มใน ก็สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลกินเจหรือผู้ที่รับประทานมังสวิรัติเป็นประจำ ก็สามารถใช้ซอสคาราเมลยี่ห้อนี้ช่วยเพิ่มรสชาติเมนูของหวานสุดโปรดได้อีกด้วยครับ ซอสคาราเมลยี่ห้อนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อเอาใจสายเครื่องดื่มโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นมสดคาราเมลหรือเมนูเครื่องดื่มอีกมากมาย ก็สามารถรังสรรค์ออกมาให้เป็นเครื่องดื่มสุดพรีเมียมได้ รสชาติก็จะมีความแตกต่างไปจากซอสคาราเมลยี่ห้ออื่นๆด้วยส่วนผสมที่ไม่เหมือนใครมีรสชาติของคาราเมลที่ชัดเจนและมีความหวานที่ค่อนข้างเข้มข้น แต่ก็แอบมีความเค็มเล็กน้อย สามารถช่วยลดความเลี่ยนลงได้ซอสคาราเมลยี่ห้อนี้จึงตอบโจทย์สำหรับคาเฟ่หรือร้านเครื่องดื่มได้เป็นอย่างดีครับ ซอสคาราเมลชนิดถุงเติมยี่ห้อนี้จะให้ปริมาณที่คุ้มค่ากว่าแบบขวด ส่วนของซอสมีรสชาติหวานหอม แต่ความเข้มข้นและกลิ่นที่แสดงถึงความเป็นคาราเมลอาจจะน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆ เนื้อซอสมีความเหนียวเล็กน้อย สามารถนำไปใช้เป็นส่วนผสมกับเมนูของหวานและเครื่องดื่มได้หลากหลายชนิด หรือแม้แต่นำมาตกแต่งหน้าขนมหวานหรือเครื่องดื่มก็สามารถทำได้เช่นกัน ในส่วนของการเก็บรักษานั้นเมื่อคุณใช้งานเสร็จแล้วควรแช่ในตู้เย็นหรือเทใส่ภาชนะอื่นก่อน เพื่อคงคุณภาพของซอสคาราเมลและเลี่ยงไม่ให้ซอสมีโอกาสเลอะตู้เย็นของคุณได้ครับ เอาใจคนที่ชื่นชอบรับประทานของหวานที่มีซอสคาราเมลเป็นส่วนประกอบ แต่ยังคงรักในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ซอสคาราเมลยี่ห้อนี้เป็นสูตรคีโต้ ปราศจากน้ำตาลไม่มีแป้งและไม่ใส่วัตถุกันเสีย มีการใช้สารให้ความหวานจากน้ำตาลอิริทริทอลเป็นส่วนผสมหลักแทนน้ำตาล ทำให้มีแคลอรี่ต่ำ อย่างไรก็ตามซอสคาราเมลยี่ห้อนี้ก็ยังคงมีรสชาติที่หวาน หอมมันไม่ว่าจะนำมาราดบนขนมปังเค้กหรือของหวานอื่นๆ ก็สามารถเข้ากันได้อย่างลงตัวเป็นอย่างมากเลยครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด